สวัสดีครับผมไม่ได้เจอตั้งนานอันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกในรอบหลายปีผมก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาต้องทำคลิปแล้วล่ะวันนี้ผมก็เพิ่งสั่งของมาจาก Lazada นะฮะกูไม่ควรเอ่ยใช่ไหมซึ่งมันไม่ใช่สปอนเซอร์กูโอเคตอนแรกอ่ะผมก็สั่งแค่ชิ้นเดียวแต่ผมอ่านผิดพอมาถึงปั๊บแม่งมาครึ่งโหลมา6อันเอามาทำอะไรนั้นก็สุดแต่จะคิดนะซึ่งโอเคมันเกินผมก็เลยคิดว่าเราเอามาทำอะไรที่มันมีความรู้กันดีกว่านะฮะโอเคครับแน่ มาแล้วฮะอย่างแรกนะฮะเราใช้ถุงยางนะฮะใส่น้ำเพื่อที่จะจุดไฟนะครับผมหลายคนก็จะเห็นแล้วว่าแว่นขยายสามารถจุดไฟได้ซึ่งเราจะมาใช้ถุงยางในการจุดไฟเหมือนกันนะฮะโอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น4นะฮะที่สำนักงานที่ผมทำงานอยู่นะฮะซึ่งเจ้าของเขาไม่อยู่แล้วนะฮะเราเลยจะมาลองกันซึ่งเราจะมาลองที่ระเบียงเพื่อที่จะไม่เป็นอันตรายต่อตัวอาคารนะฮะ สะอาดเหลือเกิน อย่างแรกเราควรจะทำความสะอาดมันก่อนแต่ไม่เป็นไรครับช่างมันเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่ออกมาเหรอ
แม่มีแต่ขี้
มาเรียนกันได้ครับบริษัทผมเปิดโรงเรียนด้วย โอเคครับเราจะบอกก่อนว่าเราทำด้วยความปลอดภัยนะฮะเรามี safety อันนี้เป็นเพื่อนผมเองครับชื่อขวัญนะฮะ
ดีครับ
ระบบดับเพลิงของเราถ้าไฟไหม้ทำไงถ้าไฟไหม้ทำไง
มิสลี่
ขอดูระบบดับ
ฉีดครับ
รุนแรงมากเลยมาเริ่มกันเลย มันไข่กูเลยว่ะนี่
มันไม่ได้รวมเป็นจุดเดียวอ่ะ
มันต้องรวมแสงพี่
รวมยังไงวะ
เฮียร้อนตีนชิบหาย นั่นนี่เห็นไหมตรงนั้น
นี่ไงนี่แหละความฉลาดมาแล้วครับตีนกูไหม้แล้วครับมาแล้วครับ
ร้อนชิบหาย
มาแล้วควันมาครับควันรถนะโอเคครับ10
ควันไหน
นาทีผ่านไปครับ
เฮ้ยเริ่มไหม้แล้วพี่
จริงเหรอตีน
ตีนกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยแตกก่อน โอเคครับถือว่าเฟลแล้วกันไม่ทำละไปโอเคครับเทค2รอบแรกเราพลาดนะฮะเราเลยย้ายมาชั้น1แทนเรามาลองกันเลยดีกว่าตอนนี้แดดมันเริ่มหมดแล้วเพราะตอนนี้มัน5 โมงนะครับเราลองเปลี่ยนเป็นทิชชู่ดูมันอาจจะง่ายขึ้นก็ได้คิดว่า work ไหมไม่ใช่นิ้วตีนกูนะฮะอันนั้นนิ้วตีนเขตนะฮะ ไม่หมดแล้วมึง
ตีนกูเนี่ยแหละ
นะกูเนี่ย
โอ้ยนานว่ะนานนี้เนี่ย
เออคิดอีกแล้วนะ มึงเป็นอะไรกันถุงยางวะเนี่ยอะไรวะไม่ work ว่ะคุณคิดว่าไงฮะคุณเขต
ใส่น้ำเยอะไป
ไม่กูว่ามันร้อนถุงยางมันบางไปนะของเรามันใหญ่ไปอีกรอบหนึ่งครับกล่องใหม่แล้วฮะ60 บาทเมื่อกี้ไปแล้วเรียบร้อย
ใช้ยังไม่ได้ใช้เลย
ยังไม่ได้ใช้เลยรู้ไหมเนี่ยปกติเนี่ยประหยัดแค่ไหนใช้แล้วเอาไปล้างแล้วเอามาใช้ใหม่
ผิดนะเนี่ยผิดนะเนี่ย
โอ้เพราะอันเนี้ย
เออ ได้
เนี่ยจูกูเลยเนี่ย
พี่โดนผึ้งต่อยเหรอ
แหม
ขึ้น
นี่
นี่มาละ
เนี่ยเริ่มมาแล้ว
อะไรมาขี้
ขี้นกเลยเนี่ยถ้าอีก2 นาทีมันไม่ไหม้เนี่ยขี้นกลงหัวกูแล้วนะฮะจริงครีมกันแดดน่าจะเข้าแบบรายการนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยร้อน
เหงื่อกูเต็มตูดแล้วตอนนี้มีไฟแช็กไหม หรือว่าแดดมันไม่โอเค ตั้งกล้องทิ้งไว้อะสักชั่วโมงหนึ่ง <laughs> มัน professional นะฮะ
Professional
มาครับดูดินั่นแหละ
เฮ้ยได้ว่ะ
อ้าว มันทุก
ไอ้เหี้ยวันนี้มันจะไหม้ไหมเนี่ยโอ้โห
เอาเป็นว่าไม่สำเร็จนะ <laughs> ที่จริงอ่ะถุงยางอ่ะเอาไปทำเป็นอย่างอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องทำอะไรอย่างนี้หรอกมันไร้สาระนะครับผมไปเปลี่ยน
แล้วมึงปิดทำไม
อีพีไม่เปิดไมค์เมื่อกี้ไอ้เหี้ยอีพีไม่เปิดไมค์โอเคปึ๊บ โอเคเราจะมาดูกันว่าถุงยางต้องใช้ความเร็วรถเท่าไหร่นะฮะถึงจะพองตัวขึ้นมานะครับผมห้ามลอกเลียนแบบนะครับเพราะเราทำกันอย่างปลอดภัยที่สุด โอเคไหมตอนนี้ความเร็วอยู่ที่100นะฮะเราจะมาแกะถุงยางกันเลยเล็กจังอ่ะนี่คือเราซื้อมา52นะฮะแกะแล้วฮะแกะแล้วครับผมไอ้เหี้ยกูละอายแล้วข้างๆจังเลยครับผมปล่อยไปแล้วฮะไม่ได้ไม่พองเอามาแล้วมาแล้วได้ไหมเช็ดอีกนิดนึงเช็ดอีกหน่อย
มันต้องเป่าก่อน
A few moments later.
นี่คือถ่ายเลยนะถ่ายแบบ
อ่าฮะ
เป็นไงเป็นไงอะไร แป๊บนึงนะฮะ นั่นแหละนั่นแหละ ค่อยๆถอยออกมา
ขอความรู้สึกหน่อยครับ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับ
ต้องใช้ความเร็วที่เท่าไหร่ครับ
อุ้ยมันใหญ่มากเลยอะ
ความเร็วที่เท่าไหร่
เมื่อกี้
140
100ประมาณ140ครับจริงๆ120อาจจะได้นะฮะไม่เป็นไรฮะอย่าลอกเลียนแบบนะครับอันนี้แค่การทดลองที่ปลอดภัย <laughs> เจอกัน การทดลองหน้า ไม่เคยเลยอะปกติคิดว่ามีแบบอันเดียวนะ ซื้อมาครั้งแรก
นึกว่าหมากฝรั่ง
นึกว่าฝรั่งเนี่ย ไหน